สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman นะครับ อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า TeeTiny Online นะครับผมเป็นเกมแนวประจนภัยเก็บเลเวล แล้วก็ตะลุยหอคอยนะครับผมก็จะมีบอสแต่ละชั้นให้เราฆ่าเพื่อไต่ชั้นขึ้นไปให้สูงขึ้นนะครับกับการล่าบอสโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้พี่ก็ขอบอกไปก่อนว่า พี่ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับผมแต่แอบไปดูรีวิวอะไรมานิดหน่อยแล้วโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมพร้อมกัน ตอนนี้ก็เปิดให้ดาวน์โหลดใน store ไทยแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้จะเป็นช่วงของการ test beta นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวเรามาลองรับชมกันเลยดีกว่า ไปกันกดเลย นี่ login ยังไม่ได้ login เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวภาพก็ค่อนข้างทำออกมาดีนะดูเห็นไหมมีเซิร์ฟเวอร์นี่คนเล่นเยอะก็เซิร์ฟเวอร์นี้เราเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เลยแล้วกันมีเพศชาย เพศหญิงให้เล่น สีแดงนี่คือ สีเทานี่คือคนเต็มหืมวันนี้ขอเล่นเป็นตัวละคร นี่ไง มีให้เลือกภาษาไทยเห็นไหมเป็น ที เอช โอเค อันนี้มีตั้งชื่อไหม เราก็กด next ไปเลย ทำไมผู้หญิงผมเป็นแบบนั้น <laughs> เดี๋ยว มีเลือกทรงผมนี่ไง เออ นี่ผู้หญิงอะนี่ต้องห้าวๆหน่อย เฮ้ย ชุดเท่เลย หน้าตาก่อน โอ้โห <laughs> นี่ โอเค ตามนี้เลยแล้วกัน ตั้งชื่อเหรอ โอเค ไป เราไปลุยกัน เกมนี้ก็น่าจะเก็บเลเวล ฟาร์มมอน แล้วก็ไต่ชั้น ขนาดไฟล์ดาวน์โหลดก็ประมาณ สองจุดเก้าแปด สองจุดเก้าแปด จี บี ก็เกือบสามจิก โอเค รอโหลดแป๊บนึง ให้เสียงภาษาไทยโดย โจรกรรม <laughs> เฮ้ย ไป มันเป็นภาษาไทยปะ เห็นมันขึ้นว่าเป็นภาษาไทยนะ มันกินสเปคหรือเปล่า โอ้ นี่ อ้าว เล่นเกมอยู่อะหอชุดที่เราเลือก เฮ้ย ดูภาพ เฮ้ย ข้างบนทำอะไรกันอะเดี๋ยว เห็นต่อยกันป่ะทุกคน อันนี้เป็นการรีวิวสไตล์ Cameraman นะครับผมอาจจะไม่เหมือนใคร แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ อุ้ย ฟ้าผ่าเฉย รวยแล้ว หายไปเลย เดี๋ยวแต่โทรศัพท์ อ้าว จอแตก เอ้ย เดี๋ยว มันแตกก่อนตกพื้น หรือตกพื้นแล้วแตก เอ้า ฟ้าผ่าแล้วโดนเข้าไปอยู่ในมือถือ เอาแล้วจะมีคนเก็บมือถืออันนี้ไปปะเนี่ย ถ้ามีคนเก็บไปทำไงวะเนี่ย ตื้อตั้งปุ่มแล้วมาแล้ว งงดิอุ้ย <laughs> ลงไม่สวยเลย ขอตั้งปุ่มแป๊บ โอเค ให้เดินไปข้างหน้า คุย โหตัวใหญ่เกิน ข้ามไปได้เลยปะ อ๋อให้เลือกคำถาม skip นี่ไง ได้เงินได้ quest รับ quest โอเค แล้วทำอะไรต่อ ปึ๊บลงมางี้ ให้เราต่อสู้ นี่ไง โอ้โหใช้มือตบ <laughs> เกิน ตบตบตบท้ายตบขวาโอ้โหดาบกับมือใครจะชนะ ตบตบ ตบซ้ายตบขวาเป็นไงเรา คุยต่อ Quest Complete เรากดจิ้มได้ปะไม่ได้หรอยังไม่ได้ ยังออโต้ไม่ได้ ก่อน ปึ๊บ skip เฮ้ยจะได้วุธแล้ว ให้เราไปไหนวะ ติดตั้งอาวุธอ่ะ ให้เราคุยคุยกับใครอ่ะ กระเป๋า ปึ๊บยังไม่มีอาวุธ ตื้อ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  นะหาทางไปแป๊บ กระเป๋า นี่คือบ้าน E อ๋อนั่นไงเจอละ เกือบไม่เห็นให้เดินมาทางนี้ เราก็จะเดินไป ตึ๊ด กระโดดไปแล้ว นี่อยู่นี่ ขออาวุธด้วย ได้ปะ นี่ไงได้ดาบมาแล้ว กระเป๋าสอนติดตั้งอาวุธเราก็กดตรงนี้แล้วก็กดติดตั้ง เรียบร้อย เฮ้ย มีดาบแล้ว มี skill ด้วย ระเบิดเพลิง ไปไหนต่อ เดินไปตีไข่เหรอ น่าจะมี monster ลงมากด P ไม่ใช่ นี่ไง เขียวๆ อะไรวะ อ๋อ มันใช้เมาส์จิ้มเดิน นี่ไง ให้เราไปคุย เอ้า ให้คุยนี่ว่า ปึ๊บ แล้วก็ สู้ ใช้ skill เรากดใช้ไปแล้วรอ cooldown กด นี่ไงระเบิด เรียบร้อย quest ผ่าน ก็ต้องมาตรงนี้เลย ปึ๊บ เกมยังมีช็อตหน่วงๆเลย ตูม เฮ้ย นี่ไง ตอนเราเล่น ตอนเราเล่นเดินอยู่ เราเจอสู้กับบอสนี้อยู่ เออ เอาร้องไห้กันทำไม พระเอกมาแล้ว เอ้ย นางเอกมาแล้ว เอ้ย ถูกแล้ว คุยกับคนนี้ก่อน คอมพลิส คุยต่อ ตะโกนอะไรวะ จุดจุดจุด คุยกับใคร นู่น ทำไมพวกเขาตัวใหญ่จัง จุดจุดจุด คุยอีก นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น คุยอีก แล้วก็ เฮ้ย นั่นผู้เล่นอีกคนหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็ไปไหนวะ ไฟ ต่อสู้ อ๋อเนี่ยเหรอ ไปดิ เฮ้ย เฮ้ย ชุดนี้ เดี๋ยว สฟิกเกมมาทำอะไร โกโกวาก็มา โอ้ย กีโกกาโก โอ้โห ฟันทีละหนึ่ง อ้าว <laughs> ใครวะ เขาคือใครอ่ะ เขาคือใคร เสื้อผ้าขาดยุ่ง โอ้โห อ๋อโดนไฟเผาเมื่อกี้อะดิ เลยเหลือน้อยชิ้นเลย คุยอ่ะ ตุดุน อ้าวหาย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ปื๊ด กระโดดตาม ตอนโดดรู้สึกหน่วงๆ ดาบเราหายป่ะวะ เฮ้ย ไปไหนต่อ ตืด โอ้โห ไม่เจ็บหรอนะ ตืดตืด อ๋อเนี่ยมันมีเครื่องหมายบวกในแผนที่ใช่ไหมคือให้เราเดินไป คุย ตืดตืด เรียบร้อยอันนี้คือ อีเวนต์ โอเคไว้ก่อน กด อ๋อร้านขายยาดิคนเนี้ย ไปไหนต่อ โคโค่ไว้อ๋อเนี่ยกด quest เดินได้เนี่ยเดินอัตโนมัติโอเคมีระบบ auto ตอนสู้ก็น่าจะมี เอาดาบหายหมดเลยนี่หว่าเนี่ย ปื๊ดไปแล้ว มาคุย คู่ยะ คุยต่อ นี่ อืมแล้วเราก็ไปฆ่าใช่ปะให้ไปฆ่าใครสามหรือว่าเก็บ แต่เรายังไม่มีอาวุธเลยนะ มีกลางคืนกลางวันด้วย นี่ไงหมูป่า เอาแล้วอาวุธเราอะ ตบหมูป่าโปแปะ โปแปะ <laughs> เอ้ยอัตโนมัติด้วยแจ๋วโปแปะโปแปะตบหมูป่าเราก็จะไปตบตัวที่สองนี่ไงหมูป่าตบไปดิ ตบหมูป่าดาบเราหาย เมื่อกี้โดนไอ้ยักษ์หินใหญ่กระทืบไป เอาไว้อ๋อของเด้งเข้าตัวได้สองบาท ตบ ทุบอุ้ย ตบทุบตบ ทุบ ผ่าน skip complete นี่รับ quest ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ นี่ไงรับตรงนี้ได้เลยไม่ต้องกลับไป ใช่ปะ แต่ก็ต้องไปคุยอยู่ดี โดดมา ตุ๊ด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 เลเวลหนึ่งอยู่เลย ตุ๊ดตุ๊ด อู้ ปึ๊บไปไหน กดไป กดอย่างเดียวเฮ้ยมีสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงว่าเท่ หมาดำ ฆ่าตัวอะไรสามตัว เฮ้ยเหมือนได้อาวุธแล้วปะได้กิ่งไม้ ติดตั้ง มีกิ่งไม้ใช้ละ นี่กิ่งไม้ตีหมู ตึ๊บเดี๋ยวเซตปุ่มแป๊บเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่โอเค แต่มันออโต้อะ <laughs> ชิวๆครับผม ตึ๊บตีหมูป่าตัวที่สามเรียบร้อย ก็ไปไหนกดดิ skip complete ไม่ต้องกลับไป quest ผ่าน เวลสองเมนู อ๋อนี่ไง skill โอ้ skill เยอะด้วยมีนักธนู ติดตั้งช่องหนึ่งคือ skill เลยวะ เฮ้ยสายธนูง่ายเลยพวกเนี้ยอยาก เกมนี้มันเปลี่ยนอาวุธได้เรื่อยๆนะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เปลี่ยนใส่ skill เรียบร้อย ต้องเดินไปหาอีกอะขี้เกียจเดินรับเลยไม่ได้อะ นี่ไงเดินมาแล้วมีไก่ด้วยเฮ้ยล่าหมีสามตัว เอา skill auto ด้วยนี่ไงมึนดิมึนดิมึนก็ทุบดิหมีหมีเหรอหมีก็จอก นี่ไง พุ่งเข้าไปหาปึ๊บแทงหมีเพลงดาบกิ่งไม้แทงหมี จ้วงชิดเก้าแทงใช่ปะ <laughs> เฮ้ยไป เรามีหมีข้างหน้าอีกตัวหนึ่งเราจะไปตีหมี ตีทุบนี่ไงนี่มึนนี่มึนนี่เจอกระแทกเข้าไปเสียบแทง เรียบร้อย รับ quest แล้วก็ลุยต่อ อันนี้ได้ยา อยากได้เดี๋ยวเราเล่นเดี๋ยวเราอยากได้ธนูอะ ธนูได้ตอนไหน นี่ได้อะไรได้ยา ติดตั้งสล็อตของอ๋อ ให้เราเลยกดใช้อ่ะ กดแล้วอ่ะ เย้ยเดี๋ยว ไม่กดไม่ติดทุกคน เนี่ยติดแล้ว นี่คลิกรัวๆแล้วนะ <laughs> เอ่อกดอะไรวะ อ๋อกดคลิกค้างจิ้มค้างแล้วก็นี่ไงตั้งค่า มันตอนเลือดอ๋ออัตโนมัติโอเคสอนเราอัตโนมัติปุ๊บกว่าจะติดมันให้จิ้มค้าง ก็ไป เวทผ่าน คุยก่อน หมูป่ามันยืนเลยแถวนี้ว่าเดี๋ยวเอาไม้แทงเลย สกิป ฆ่าตัวอะไรบอสแมปอ่ะเฮ้ยน่ามีคนใช้ธนูแล้วอ่ะ นี่ไง ติดตั้งเลย ปึ๊บ ได้ธนู เราติดตั้งธนูเรียบร้อย นี่ไงบอส หมีหมีติดเชื้อ อ้าวไม่มี skill เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องยิงไปเรื่อยๆแหละเพื่อเก็บ เพื่อเก็บคะแนนอาชีพ เลเวลสี่ถึงปลดอ๋อ มีนักเวทด้วยนี่ นี่ไงนักเวทใช้ดอกไม้ ติดตั้ง skill เวทมนต์ เวทไฟ ไม่มีค่า mana นะ ไปต่อ ปื๊ด เป็นไงครับผมตัวเกมน่าเล่นหรือเปล่า ปื๊ด ลูกเจี๊ยบ เดินไปไหนวะเนี่ย ท่อนไม้คืออะไร โอ้ยิงโคตรไกล ฮู้ยอ Open Quest นี่คือ กิล ปึ๊บ ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อ ดูดูดู นี่คือบอส ไปดี นี่คืออะไรวะ ฆ่าสามตัว อันนี้คือดันเจียนเหรอใต้หอคอย อันนี้เราอยู่ชั้นหนึ่งใช่ปะเห็นมันเขียนเลเวลหนึ่ง นี่ไง เบิร์น ใช่นี่ไงชั้นหนึ่ง สองตัว เพลิง ผ่าน ไปต่ออีกสามตัว อันนี้ พี วี พี อุ้ยหมาหมาสองหัว หรือหัวเดียว เขาแย่งกันตีด้วย ตัวที่สามตัวท้าย นี่ไง ลูกไฟ ผ่าน เวลสี่ ได้เสื้อ นี่คือต่ายหอคอย ที่บอกไว้ทางตอนต้นคลิป เดี๋ยวเราเดินไป อุ้ยหมามันไล่กัดเราเลย เรายังไม่ได้ตีเลย หรืออันนี้เราขึ้นชั้นยังหรือว่ายังอยู่ชั้นหนึ่งอยู่ ยังหนึ่งหนึ่งอยู่เลย มันให้เราลุยไปเรื่อยๆ นี่ไง มีแมปด้วย อ๋อได้ของ เรายังอยู่ tower หนึ่งอยู่ให้เราลุยไต่ tower ไปเรื่อยๆตีมอน เอาไปไหนไม่ตีอ่ะ อ๋อไม่มีมอนมอนอยู่นี่ ปลืบ เอ้าหมามันตามมาเอาโดนลุมเลย เฮ้ยเลเวลเลเวลสี่แล้วนี่ได้ได้ skill ที่สอง เนี่ย mana ไม่มีด้วย ครบแล้วก็ไปต่อในชั้นที่ ต่อไปเฮ้ยได้เสื้อได้เสื้อ ใส่เสื้อใส่เสื้อ เฮ้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่คือ เฮ้ยอย่าเพิ่งตีเลือดลดชั้นต่อไป สู้ตัวอะไรวะ ใกล้ยังใกล้ยัง อุ้ยกดผิด กดนี่ เฮ้ยมันตัวบอสใหญ่แล้วเนี่ย ใช่นี่ไง บอสชั้นหนึ่ง เรากำลังจะไปสู้กับบอสชั้นหนึ่ง อุ้ยหมากัด อ่าเราใช้เวทเป็นดอกไม้อยู่เลย อืด ไปดิ อ่าไปแล้ว ตามคิว เจ้าเหนื่อยยังสู้มาเยอะแล้ว เจ้าบอส ออโต้ สู้ได้วะ น่าจะได้มั้ง เฮ้ยเฮ้ยมีหลบ หลบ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  ตู้ไม่โดน อุ้ย หลบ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 ไม่โดน สอนแห่งสายฟ้าเรียบร้อย บอสชั้นที่หนึ่ง นี่แหละครับผมสไตล์เกม มีออกจากทีม ปื๊ด ได้แหละ เกมน่าเล่นนะครับผม ตอนเปิดจริงเนี่ยน่าจะลอง อะไรอะสีเขียวโล่ อ๋อผ่านแล้วกลับมานี่เหรอ สคริปต์ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ้าว ว้าไปไหนวะ ปื๊ด ไปหาแบ็คชมิด โอเค งั้นก็ไว้พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมต่อไปหรือว่าเกมนี้เปิดจริงเราค่อยมาเล่นกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โชคดีครับผม